พารีวิวนะครับ เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ นะครับ แท่นเตี้ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นน้ำกันไปขึ้นน้ำตัวแม่ตัวลูกเลย ตอนนี้ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ไว้นะครับ ก็เลยคีบไว้ก่อน ไอตัวแม่นะ พอพอพอ ขำสาย นะครับอ่ะ ใต้ท้องดำนะครับ ก็ดูสวยงามมากนะครับนะใต้ท้องดำคัสตรงคัสซีสวยงามนะครับนะ ไม่มีผุหรือว่าแตกหักนะครับ ใต้ท้องดำก็สวยครับ ต่อครับ ตัวลูกครับ อ่าฮะ ใต้ท้องดำสวยนะครับคานดำสวยนะครับกระบอกดำ ไม่มีเยิ้มหรือซึมนะครับ ช่วงล่างนะครับสวยนะ นะครับ พื้นกระบะสวยครับ เลี่ยมดีนะครับเลี่ยมดีนะ ไม่ตุงไม่ป่องนะครับนะพื้นกระบะดีนะครับนะแผงข้างดีไม่ตุงไม่ป่องนะครับอาจจะมี สนิมสนิมบ้างนะครับนะนิดหน่อยนะครับบางทีแบบว่าเขาอุดรูไว้ไงมันก็จะมีน้ำไปขังอยู่ตามข้างๆเนี่ยนะครับกันน้ำไหล นะครับนิดหน่อยนะครับโดยรวมถือว่าสภาพดีมากนะครับนะครับที่สวย มุ่งเจริญนะครับมุ่งเจริญ สีสวยมากครับยางเต็มนะครับ มีทั้งยางใหม่แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นยางใหม่นะครับยาง ตัวลูกจะเป็นยางผสมตัวแม่น่าจะเป็นยางใหม่หมดนะครับ สวยนะครับกระบะกระบะตัวแม่ครับพื้นดีเหมือนกัน นะพื้นดีเหมือนกันนะครับ แท็กซี่สวยครับ ช่วงล่าง ตัวนี้มาเป็นสองเพลานะครับในเรื่องของเอ่อเบอร์เฟืองท้ายต้องขออนุญาตไม่แน่ใจจริงๆนะครับนะ แล้วก็ตัวเฟืองท้ายดูเป็นกาวเดิมนะครับนะ นะฮะ กาวดูเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับทั้งระฆังนอกระฆังในเลยนะครับนะเนี่ย ดูฮะ กาวเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ นะครับคิดว่าโดยรวมดูแล้วเป็นกาวเดิมนะครับนี่หนึ่งชิ้นนะครับชิ้นหน้าสุดนะครับสามตอนนะชิ้นกลางนะครับแล้วก็ในสุดนะครับเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับซึ่งมีการถูกพ่นเคลือบด้วยสีดำนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะพ่นสีดำแล้วก็มีลอกล่อนบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วดูเนื้อกาวเป็นเนื้อกาวเดิมนะครับของเฟืองท้ายฮีโน่นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าฮีโน่เนี่ย กาวที่เขาหยอดเฟืองท้ายจะเป็นสีเทามานะครับนะด้านหลังก็เหมือนกันนะ เห็นไหม เป็นสีเทามาแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับนะอันนี้ สันนิษฐานนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นรถที่มีการดัดแปลงนะครับนะ แต่ว่าจากจากจากการมองนะครับคิดว่าแท้นะครับแล้วก็เป็นสโลกลางสโลกลางก็บอกดำชินไหมว่าแม่ลูกนะครับ คัสซี่สวยนะ คัสซี่สวยนะครับหัวเก๋งเดิม นะครับนะรถเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับตะเข็บเดิมนะครับ แคปเดิมนะครับ อ่ะเสาเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับภายในตัวนี้เป็นสโลนะสีฟ้าฟ้านี่นะครับนะภายในสวยนะ แผ่นหน้าครับ แผ่นหน้าเดิม นะครับตะเข็บเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมหมด เดิมหมดเลยนะครับนะตัวด้านหน้านะครับ เดิมหมดเลยมีกันชนเสียหายบ้างบางจุดเป็นเรื่องธรรมดานะของกันชนพลาสติกนะครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บซ่อมนะครับใส่ให้ครบนะครับถ้าลูกค้าจองนะเอ่อใส่ให้ครบนะครับทั้งเอ่อกันชนบนล่างแล้วก็ทำสี ให้ตรงกันนะครับนะ ก็ไม่น่ามีอะไรครับไม่ได้เสียรูปเสียทรงอะไรนะครับประตูขวาเดิมครับ ประตูขวาเดิมตะเข็บเดิมนะดูภายในไปเลขไมล์ด้วย พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โอเคด้วยเอาดำลง ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวแม่ดิ ยกหัวไป ไม่หลุดเปล่า เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้านะครับเทอร์โบเดิมนะครับ เทอร์โบเดิมนะครับมอเตอร์ อี จี อาร์ ท่อ อี จี อาร์ นะครับนะหม้อน้ำอินเตอร์เดิมหมดนะครับ เดิมหมดนะครับ โดยรวมแล้วเครื่องยนต์ถือว่าดูดีนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ อ่ะลองเปิดไอ้นี่ดิ เปิดฝาน้ำมันเครื่องดู ร้อนไหม นั่นนะ โอเคปิดไม่มีไอ ใต้หัวเก๋งก็เดิมนะครับนะ โอเคครับประมาณนี้นะครับนะ